ครับ สักครู่นะครับ
ใจเย็นๆใจ
อันนี้เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เราจริงๆวันนี้ท่านเดินทางมาเองเนาะ บางท่านแบบขับรถมาเองเห็นไหมบางท่านยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในที่เนี้ยยังไม่มาเลย เดินทางลำบากกว่านี่นะครับเป็นบุคคลที่เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณป้ารัตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับ
เอา
เก้าอี้นั่งนะครับ ยืนได้นะครับสุดยอดครับ
เปิดแมทเลย ป้าเปิดแมท
เปิดแมสเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนัทนาคอมสุขค่ะ
เปิดแมสเปิดแมส
เปิดเปิดเห็นหน้า
มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็น SLE มาปีนี้เป็นปีที่19แล้วค่ะ
โอ้
แล้วก็นอนติดเตียงมา5 ปี แล้วก็ มาเจอผลิตภัณฑ์นี้นะคะ คุณหมอศักดาบอกว่าให้ลองกินดู แรกๆก็ให้อัดไปเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ4 เวลาค่ะ คอลลาเจนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คุณหมอบอกว่า แรกๆก็กินไปคืออัดไปก่อน3 เดือนแรกใช่ไหมคะฉันก็คิดว่า ยังไงก็กินอะไรมาเยอะแล้วสมุนไพรยี่ห้ออื่นเป็นหมื่นแล้วก็กินมาแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น พอตกเดือนที่4ดิฉันเริ่มขยับตัวได้ค่ะ แล้วก็ ค่อยๆลุกขึ้น โดยที่แม่ประคองนะคะประคองให้ลุกขึ้น จะลุกขึ้นจากเตียงทีนะคะ มันลุกไม่ได้ค่ะ ก็ต้องมีถังน้ำเล็กๆนะคะ เอามาไว้ปวดฉี่ก็ลาดตรงนั้นเลยไม่รอดก็บนเตียงค่ะ แต่พอกินมาได้ในเดือนที่5เชื่อไหมคะระบบปัสสาวะที่ฉี่ทุกชั่วโมงตอนนี้เดินเข้าห้องน้ำเองได้แล้วค่ะ แล้วเดือนที่4เดือนที่5เดือนเมษาพฤษภาจำไม่ได้ค่ะไปอุดรครั้งแรกค่ะ ไป on tour ที่อุดรค่ะดิฉันอยู่ที่ขอนแก่นต้องไปเองนะคะไปคนเดียว ก็คือมีใจนะคะว่าเราเป็นโรคนี้มา ในเมื่อ เราไปกินผลิตภัณฑ์เขาแล้วเราก็อยากจะไปรู้ว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงใช่ไหมคะดิฉันก็ไปแม่หญิงเจอครั้งแรกแม่หญิงบอกว่าให้ป้าเข้ามาทำไมร่างกายแกเป็นอย่างนี้สงสารแก แล้วก็โค้ชนุชนะคะท่านเป็นดิฉันอยู่สายโค้ชนุชค่ะแล้วก็สายพี่พาโค้ชนุชบอกว่าป้าเขาอยากมาเองค่ะ แล้วดิฉันก็ได้ไปรอบที่สองแม่หญิงบอกว่าอุ้ยป้าทำไมจากวันนั้นถึงวันนี้แค่เดือนกว่าๆเองทำไมผิดปกติไปเลย ค่ะ แล้ว พอเดือนนี้มันเป็นเดือนที่6ใช่ไหมคะ ดิฉันสามารถเดินได้บางทีก็ไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ปกตินี้จะต้องมีไม้เท้าตลอดเลยแล้วก็เดินมันจะสั่นละค่ะ วันนี้ ลองดูจากที่ลิฟต์มาถึงนี่นะคะว่าจะไม่ใช้ไม้ได้ไหมเดินได้ค่ะประมาณ100-200 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นะคะทุกคนแข็งแรงกว่าดิฉันตั้งเยอะใช่ไหมคะ สุขภาพดีทุกคนดิฉันไม่ใช่อายุน้อยๆนะคะ58แล้วค่ะ และวันนี้ก็ยินดีนะคะที่จะให้เพื่อนๆมาดูว่าดิฉันอยู่ในสภาพนี้ดิฉันก็ยังมาได้ ใช่ไหมคะถ้าใจเราสู้มันอยู่ที่ใจเราค่ะ ร่างกายมันไม่สำคัญเลยใช่ไหมคะขอให้ใจเราสู้อย่างเดียว ดิฉันมายังไงรู้ไหม นั่งซาเล้งออกจากบ้านมาต่อรถตู้ที่มข.ค่ะเพราะว่าญาติอยู่ติดมข.แล้วก็นั่งรถทัวร์มาแล้วมาต่อแท็กซี่ค่ะมาคนเดียวด้วยค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าเพื่อนๆในห้องนี้นะคะ คงจะดูดิฉันเป็นตัวอย่างนะคะว่า ใจเรามันอยู่ที่ใจเขาละสังขารมันไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ ค่ะพูดไม่ออกเห็นเพื่อนให้กำลังใจ เป็นครั้งแรกนะคะมันก็ ค่ะ คิดว่าครั้งหน้าเราเจอกันคงไม่มีขาที่สามใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะวิ่งให้ดูด้วย ค่ะนึกดูแล้วกันนะคะ19 ปี หมอไปหาหมอครั้งแรกหมอถามว่ากลัวตายไหม ไอ้เราก็อะไรทำไมหมอถามอย่างเงี้ยกูป่วยเนี่ยมาถามกูอีกเหรอ ใช่ไหมคะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะฟื้นขึ้นมาได้นะคะไม่คิดไม่ฝันจริงๆใช่ไหมคะนึกดูสภาพคนนอนติดเตียงอ่ะมันทำอะไรได้มั่งใช่ไหมคะ
อืม
จะกินจะอะไรก็แบบแหม
เลย
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ SLE ค่ะโรคพุ่มพวงด้วยนะคะเนี่ย
เอา
นี่เป็นโรค SLE ค่ะ เนี่ยวันนี้ยืนได้
ลูกทีม
ปกติยืนไม่ได้อย่างนี้นะคะ
ตอนติดเตียงเราก็ไม่รู้เขาไป
ค่ะ
อ๋อ
นึกดูแล้วกันค่ะโรคกล้ามเนื้อแม้กระทั่งล้างจานมาเองล้างไม่ได้เลย
โอ้
แต่วันนี้ ซักผ้าเองได้โดยไม่ใช้เครื่องนะคะที่บ้านมีเครื่องแต่ไม่ใช้ จะลองดูซิว่า ผลิตภัณฑ์ที่เรากินนี้แน่แค่ไหน อันนี้คือผลิตภัณฑ์ค่ะแต่ตอนนี้ลดแล้วนะคะจากกิน
เก่ง
4 เวลา
มืดซะแล้ว
ตังมันนีน้อยเลยลดลงเหลือ2 เวลา 2 เวลายังได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็กินดีแนกด้วยค่ะในตัวที่2นะคะเพราะว่าบอกว่าจะเสริมพลังแล้วก็สมองของเราใช่ไหมยิ่งเราเป็น SLE เราก็มีโรคการที่เรานอนติดเตียงมา5 ปีเนี่ย สภาพเราจะเป็นยังไงสมองเราจะเป็นยังไง คุณนึกดูแล้วค่ะคนเป็นโรคอย่างเงี้ยแม้กระทั่งจานใบเดียวจะตักข้าวเข้าปากยังทำไม่ได้เลย
สั่น
แล้วจะมีอาชีพอะไรคะที่จะสามารถให้ฉันมาประกอบอาชีพในตอนที่จะถึง60วัยเกษียณค่ะ อีก2 ปีรัฐบาลก็จะเลี้ยงเราไม่รู้จะรอดไหม600ใช่ไหมคะ ดิฉันก็ไม่อยากจะเป็นภาระให้ลูกให้หลานดิฉันก็คิดว่าถ้าเราอายุเท่านี้เราลุกขึ้นมาได้เท่านี้ใช่ไหมคะแล้วต่อไปอนาคตข้างหน้า แล้วลูกหลานสมัยนี้เขาจะดูแลเราไหมคะถ้าเราไม่มีเงินถูกไหมคะ
แน่นอนแน่นอน
เพราะฉะนั้นดิฉันก็ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดูค่ะว่าที่เราทำมาตรงเนี้ยเรามาถูกหรือเรามาผิดที่ท่านคิดเองตัดสินใจเองนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณป้าหน่อยค่ะ สุดยอดมากๆอ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดขนลุกมากนั่งฟัง เดี๋ยวนะคะ คุณป้าคะ
คุณป้าครับเดี๋ยวสักครู่
FC อยากจะขอถ่ายรูป
เด้ อ่ะนี่มีรางวัลมีรางวัลโอ้โหยอดเยี่ยมเด้
อ๋อ สุดยอด
ปรบมือด้วยครับโอ้โห เป็นไงครับ ใจยังสู้เนาะ
ขนลุกมากอ่ะ
ใจยังสู้ใจยังสู้
ใจสู้นะ
คิดดูเด็กนอนมากี่ปีนะ